หากใครคิดกำลังจะเติม Robux อยู่ เรามีร้านมาแนะนำ ร้านบับเบิ้ลช็อป ร้านรับเติม gamepass และขายไก่ตันที่มีบริการที่ดีที่สุด ตอนนี้มีโปรโมชั่นเติม gamepass rate สิบสาม เติมไวไม่ต้องรอนานเป็นชั่วโมง มีขาย ไอ ดี Roblox ไก่ตัน Blox Fruits เริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาท มีเติม Robux โปรโมชั่น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แปดร้อย Robux สั่งซื้อได้ทั้งทางเว็บหรือทักหาเพจ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสชาวรุ่น Project Slayers ทุกคนสุขท่านกันด้วยนะครับพบกับพี่อีกแล้วนะ วันนี้พี่จะมาแจกโค้ดใหม่เหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือพี่ไม่มีปาน ทุกคนพี่ไม่มีปานอ่ะ เกินปุยมุยไม่น่ารีปานเลยอ่ะพี่น่าจะอ่านให้แบบอ่ารอบคอบมากกว่านี้นะทุกคนไม่งั้นปานพี่คงแบบอ่าไม่หายไปนะครับทุกคนมาครับทุกคนก่อนที่จะไปแจกพี่ขอใส่กันเป็นตัวนี้ก่อนเออปานพี่หายเป็นเพราะมันทุกคนเป็นเพราะมันเลยอ่ะทุกคนอ๋อชิบหายละ อ๋อโดนสวนปุ๊บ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  อุ้ยชิบหายไม่น่านี้เลย ปุ๊บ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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเหมือนไม่ได้เล่นนานแล้วเป็นยังไงไม่รู้อ่ะปุ๊บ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 นี่แล้วก็ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บโอ้โหไม่ได้วะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ยชนะมันเฉยมาครับทุกคนเดี๋ยวจะไปแจกโค้ดกันเลยนะครับทุกคน ทุกคนเดี๋ยวจะมาแจกโค้ดกันเลยนะไม่อยากพูดมากเสียเวลาอะไรมากมายนะทุกคนอ่าก่อนอื่นที่จะ <laughs> เออเออทุกคนได้จะรู้แล้วล่ะวิธีใส่โค้ดอ่ะพี่พูดแบบเป็นแบบสิบกว่ารอบแล้วมาครับโค้ดแรกก็จะเป็นโค้ดอันนี้นะทุกคนโค้ดแรกนะก็จะเป็นอันนี้นะทุกคนเราเราก็ กดส่งรหัสไปเลยนะทุกคนโค้ดแรกนี่ครับเราก็จะได้อ่าสปินมาสิบห้าหรือเปล่าแล้วก็ไอหมุนกงล้อเกลือๆไก่ๆนั้นประมาณห้าอันหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับทุกคนแล้วก็โค้ดอีกอันนะทุกคนอันนี้คลิปนี้มีสองโค้ดนะทุกคนแล้วก็โค้ดอีกอันก็จะเป็น อ่าอันนี้เลยนะทุกคนนี่ครับโค้ดอีกอันนะแล้วก็กดส่งรหัสไปเลยนะครับ ปึ๊บนี้ครับเป็นโค้ดอีกอันนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นโค้ดนะทุกคนจะมีสองทั้งหมดสองอันนะสองโค้ดนะทุกคน มาทุกคนตอนนี้เราก็ได้ทำการอยู่ที่หน้าแรกของเกมเลยนะครับทุกคนเราจะมาดูกันนะว่าเราจะได้อะไรหรือเปล่าใช่ด้วยได้สปินห้าอัน จริงๆด้วยแล้วเราก็หมุนไปเลยนะครับทุกคนเราก็หมุนไปเลยนะ เราจะมาลุ้นด้วยว่าเราจะเกลือหรือเปล่ามันเกลืออยู่แล้วอย่าไปคาดหวังกับมันนะจำไว้จำคำนี้ไว้นะทุกคนไปคาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวังนะครับทุกคนโอ้โหได้เงินเออห้าร้อยเออเอาไปให้ไปให้หมากินเถอะเฮ้ย เฮ้ยได้ว่ะเอ้ยยี่สิบอันยี่สิบโอ้สิบห้าอันโอ้ เอามาสักยี่สิบนี่น่าจะแบบอุ้ยเวอร์เนี่ยเอ้ย โอ้ไม่คาดหวังนะกับไม่ผิดหวังจริงๆนะทุกคนเนี่ยได้ตังค์โอ้ เกลือเกลือมันยังข้ามห้าร้อยมาได้ห้าสิบโอ้พี่ไปตีมอนสองสามตัวพี่ก็ได้แล้วไอเนี่ยมาทุกคนเฮ้ยนี่ครับเราจะมาดูว่าเราได้กี่อันเฮ้ย บวกกับสุ่มนั้นพี่ได้ร้อยยี่สิบห้าเลยเหรอเฮ้ยถือว่าเยอะนะแต่พี่ไม่กล้าสุ่มอ่ะมันเป็นตระกูล มันเป็นตระกูลไอ้ไอ้ไอ้นี้มันไม่ดีหรือเปล่าวะ เฮ้ยหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนอันนี้คือแบบไม่แน่ใจแต่พี่แบบ อาขอไม่สุ่มละกันนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ขอแบบอ่าไม่สุ่มแล้วกันแต่ก็อยากสุ่มอะกลัวมันแบบเนี้ยได้ซูวีมแล้วออกโคตรยากเลยอ่ะ เฮ้ยทุกคนจะสุ่มไหมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวคลิปหน้าพี่จะมาสุ่มนะทุกคนกดไลค์ให้ถึงประมาณหนึ่งร้อยกดไลค์เนี่ยนะครับทุกคนเพื่อแบบเป็นกำลังใจหรือกำลังใจให้พี่สุ่มไอเอาไอคามาโดะนะครับทุกคน เอาละนะครับทุกคนคลิปก็จะขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของพี่นะสำหรับพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละครับบ๊ายบายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทุกคนถ้าทุกคนอยากให้พี่สุ่มอ่าสุ่มนะทุกคนให้ทุกคนกดไลค์ถึงร้อยกดไลค์เนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่สุ่มเอาตระกูลไอคามาโดะนะครับทุกคน